เตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เนื้อหาในคลิปเป็นการคำนวณคณิตศาสตร์ทางสถิติ แนวทางที่ให้สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลประเทศเวียดนามเท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายทุกกรณี สวัสดีครับเพื่อนสมาชิกครับมาพบกับฮานอยพิเศษครับประจำวันที่ 15 เมษายนวันพุธนะครับ เมื่อวานนี้ก็เข้าเป้านะครับโอ้โห3หน่อยครับเราเข้ามาทั้ง3หน่อยเลยนะครับ อยากดูแนวทางก็เข้าไปที่แอดไลน์ครับ KTV Channel @KTV Channel ครับจะมี 3 แนวทาง แต่สำหรับ YouTube เราจะลงแค่ฮานอยพิเศษครับเช่นเดิมครับเหมือนเดิมเด่นล่างเด่นบน 4 ดาวครับทั้งคู่นะครับไม่ยอมยิ่งหย่อนไปก่อนกันนะครับไม่ยอมแพ้กันเลย เมื่อวานนี้ครับ 31805 นะครับ 31805 นะครับแผ่นเดิม 31805 เราผมขออนุญาตเขียนตรงนี้นะครับ 31805 เด่นล่างครับเลข 5 ครับเข้ามาในตำแหน่ง หน่วยล่างตัวนี้เป็นเลขดับไปนะครับ2ตัว เลข 5 เข้าในตำแหน่ง หน่วยล่างครับ05 วันที่ 14 เมษายนเมื่อวานนี้ 3 ดาวเมื่อวานนี้ครับ 11 งวดนะครับ เราไปดูว่าสูตรเราใช้ยังไงแต่ตรงนี้ยังจับคู่ยังไม่แม่นนะครับยังไม่มีเลข0เพราะว่าเลขวินเราไม่มีเลข0ครับ นี่คือแนวทางการวิเคราะห์งั้นเราก็ปรับเปลี่ยนลองดูนะครับแล้วก็ยังพอใช้ได้ แต่สูตรเดินนี้เข้ามาเกือบครบนะครับแล้วก็มีเด่นบนเดี๋ยวผมให้ดูเด่นบนอีกทีสูตรหนึ่งนะครับ อันนี้ครับเราใช้เด่นล่างฮานอยครับเมื่อวานนี้3ดาว11งวด14เมษายน หลักร้อยกับหลัก10นะครับบวกกันไปบวก0 4 4คงที่7บวก8เป็น15บวก0เป็น15เลข5เดินหน้า4ได้9 9เดินหน้า4 13ได้เลข3 5 9 3บวก0 5ครับ5เข้าหน่วยล่าง นะครับเราก็ต่อไปก็4ดาวนะครับ12งวดเดี๋ยวผมจะย้อนดูสถิตินิดหนึ่ง ประชาสัมพันธ์นิดนึงครับเมื่อวานนี้เด่นบนก็เข้ามานะครับ31805ใช่ไหมครับ นี่ครับ31805มันก็เข้ามาตัวเดียวนะครับถูกต้องครับ ตัวเป็นเลขดับก็7กับ9เป็นดับไปนะครับตอนแรกผมนึกว่าเลข9จะเข้านะครับ เราลุ้นเลข9แต่เข้าเลข8ครับเราวิ่ง8 9นะครับก็เป็นเลข8เข้ามาในตำแหน่งหน่วยบนนะครับนี่คือเด่นบน3ดาวเหมือนกันครับ14 เมษายนก็เป็น4ดาวจะมีคลิปหนึ่งครับคลิปนี้มาว่ากันเด่นล่างก่อน โอเคครับเด่นล่างเราไปดู สถิติเดิมนะครับเด่นล่าง แผ่นแรกเลยย้อนไปไกลนิดหนึ่งนะครับ หลักร้อยบวกหลัก10นะครับไปบวก0 4 4นะครับ9บวก3เป็น12บวก0 12ได้เลข2 2บวก4เป็น6 6บวก4เป็น10แล้วเลข0 2 6 0ออก6 5 6เข้า10ล่าง8เมษายน9เมษายนครับ2เข้าหน่วยล่าง3 2วันที่10นะครับ4เข้า10ล่าง4 6วันที่11ครับ7เข้าหน่วยล่าง2 7แล้วก็วันที่12ครับตอนนั้นเป็นสูตรใหม่อยู่นะครับวันที่12 นี่ครับ12 เมษายนเลข1เข้า2ตัวล่างเลยครับ11นี่ครับตอนนั้นเลขเบิ้ลหลังจากนั้นก็ขึ้นมาเป็นสูตรเก่าเล่าใหม่นะครับ เป็นสูตรเก่าเล่าใหม่วันที่13 เมษายนนะครับวันสงกรานต์ เลข5ครับเข้ามาหน่วยล่างเหมือนเดิมครับตำแหน่งเดิมครับจาก95เป็น05นะครับนี่95เมื่อ2วันก่อน13 เมษายน ก็ตอนนั้นก็2ดาว10งวดนะครับ ขึ้นมาเป็น3ดาว11งวดก็ยังเข้ามาเหมือนเดิมครับไม่พลาด ไม่ผิดพลาดนะครับเด่นล่างจะเข้ายากกว่าเด่นบนครับเด่นบนเข้าง่ายกว่า โอเคครับ5ก็เข้ามาหน่วยล่าง05นี่นะครับ คนนี้เรียบร้อย เพราะฉะนั้นเราก็เดินหน้าต่อเนื่องไปนะครับเดี๋ยวเราค่อยไปดูเลขบินบนหน้าจอคอมพิวเตอร์ว่าบินมายังไง7320485ตัวเลขเหล่านี้นะครับ ไม่ได้เขียนขึ้นมาลอยๆนะครับเราใช้เลขบิน100สูตรครับ โอเคครับเราคำนวณกัน3บวก1ครับจาก100บวกหลัก10 3บวก1เป็น4เดินหน้า0เป็น4 4บวก4เป็น8 8บวก4 12เลข2 482ครับเลขเด่นล่างประจำงวดนี้นะครับ15 เมษายน4ดาว12งวดติดนะครับ12งวดสถิติ482เลขบินครับ7320485มายังไงเดี๋ยวไปดูครับเลขบินเรามายังไง ครับนี่คือหน้าจอคอมพิวเตอร์ครับ เด่น10หน่วยล่างนะครับสูตรทั่วไปนี่ก็คือ2ตัวล่างนะครับ นี่คือสถิติสูตรทั้งหมดนะครับผมเลือกเอาสถิติ7งวดนะครับ7งวดย้อนหลังนี่คือสูตรที่1สูตรที่2ตามลำดับ ก็เคยอธิบายไปแล้วคราวนี้ผมก็จะข้ามไปแล้วนะครับทั้งหมด100สูตรครับ นี่นะครับทั้งทุกสูตรนะครับถูก7ผิดไม่มีผิดพลาดเลยนะครับทุกสูตร70 70 70 70หมดนะครับ แล้วก็ตอนท้าย สรุปผลครับจากสูตรทั้งหมด100สูตรนะครับเลข7นี่83สูตรครับเข้ามา 83% นะครับเลข3 75% เลข2 72% เลข0 71% เลข4 70% นะครับเลข8 70% แล้วมาสิ้นสุดที่เลข5ครับ ตัวที่7นี่คือบิน7ตัวครับ61 66% ตามสุดนะครับบางคนอาจจะชอบเลขต่ำๆ169ครับนี่คือ9นี่น้อยที่สุดนะครับ9นี่น้อยที่สุดโอเคนะครับ นี่คือหน้าจอนี่คือเลขบินของเรานะครับเพราะฉะนั้นเราจะดึงมาแค่7 3 2 0 4 8 5 7 3 2 0 4 8 5ครับ โอเคครับนี่ก็คือที่มาของ7320485นี่ตัวเลขตัวนี้ครับ ของฮานอยอื่นๆเราผมก็จะใช้แบบนี้นะครับผมก็จะรันสูตรใช้สถิตินะครับ สถิติพื้นฐานเรายืนพื้นที่7งวดนะครับสถิติถูกต้องทั้ง7งวดเอามารวมกันประมวลผล100สูตรนะครับแล้วก็จะเอาตัวเลขที่แต่ละสูตรนะครับมีเลขตัวไหนมากที่สุดออกบ่อยที่สุดนะครับ เราก็จะได้เป็นตัวเลขตรงนี้เลขบินนี่คือบิน100สูตรตามสูตรของเรา KTV นะครับถ้าไม่ว่าจะเป็นฮานอยนะครับไม่ว่าจะเป็น ฮานอยทดแทนหรือฮานอย VIP นะครับเลขวินเนี่ยครับเราจะใช้ตรงนี้บางท่านอาจจะไม่ชอบบางท่านอาจจะชอบเลขเด่นประจำวันก็เอาเด่นประจำวัน7ตัวนั้นมาเทียบก็ได้นะครับแล้วแต่บางช่วงเราลองดูไปก่อนครับตอนนี้มันยังเข้าดีอยู่แล้วก็ตรงนี้ไปก่อนค่อยปรับเปลี่ยนไปนะครับปรับเปลี่ยนไปเพราะมันไม่มีอะไรตายตัวนะครับ ถ้าเกิดมันไม่เข้ามา2งวด3งวดเราก็จะเปลี่ยนไปเป็นเด่นประจำวันกลับไปกลับมาบ้างนะครับนี่คือเทคนิคอย่างหนึ่งนะครับในการทำสูตร โอเคครับเราก็ได้เลขเด่นมาแล้วนะครับเลข482เลขบินเอา7320485มาเห็นชนกันก็จะมีเห็นเลข4กับเลข2โอเคครับ428จริงๆ8ตัวท้ายผมก็เลยเอา2กับ4เป็นตัวหลักนะครับ4224นะครับเป็นตัวหลัก กับ4882นะครับตัวหลักชุดบนเป็นตัวหลักก่อน ส่วนมาประกบกับเลขวินเราก็จะได้เป็น4นี่ครับ48 42 82 47 43 40 44 45นี่มีเลขเบิ้ลเลยนะครับ27 23 22นะครับเลขเบิ้ลแล้วก็2025นี่คือเด่นล่างฮานอยครับก็ฝากไว้ตัวนี้ครับฮานอยพิเศษนะครับ15 เมษายน4ดาว12งวดติดนะครับ ถ้าท่านต้องการข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับฮานอยอื่นๆนะครับฮานอยทดแทนฮานอย VIP เข้าไปได้ที่ @KTV Channel ครับมีแนวทางวางไว้ให้ โอเคนะครับ แต่ถ้าหุ้นเนี่ยก็ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งโอเคนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ ท้ายนี้ก็ฝากคำเตือนไว้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ขอบคุณครับท่านผู้ชมเพื่อนสมาชิกที่สละเวลาเข้ามาเยี่ยมชม KTV หวยฟรี Channel นะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมครับเนื้อหาในคลิปเป็นการคำนวณคณิตศาสตร์ทางสถิติ แนวทางที่ให้เราสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลประเทศเวียดนามเท่านั้นนะครับไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายทุกกรณีไม่มีใครทราบได้นะครับว่าผลการออกสลากจะเป็นตัวเลขอะไรเพราะเป็นเรื่องของอนาคตอันนี้ต้องเข้าใจด้วยนะครับตอนนี้เป็นการรวบรวมสถิติเพื่อนำเสนอ ให้ท่านใช้เป็นแนวทางในการตัดสินใจ อีกครั้งครับก็ขอบคุณมากครับที่ติดตามชมพบกันใหม่คลิปหน้านะครับคลิปนี้สวัสดีครับ